อยู่กันที่งาน motorway กันค่ะก่อนเนี้ยปั่นอยู่บน motorway นะคะ ปิดถนนโล่งๆให้นักปั่นเลยค่ะ
วันนี้มิ้นมาในนามทีมคมคมโซนสองที่งาน King of Motorway ที่นครปฐมนะคะ ซึ่งงานนี้เขาปิดทางด่วนให้เราได้ปั่นกันเลยค่ะ เริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะตีสี่ครึ่งปั่นไม่กลัวกลัวไม่ตื่นค่ะ มุ่งหน้าจากกรุงเทพไปนครปฐมนะคะ เราจะไปกันที่งาน King of Motorway กันค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่งาน motorway แล้วนะคะกำลังจะไปเต็นท์คมๆค่ะ
ถึงแล้วนะคะจุดเช็คอินค่ะ คนในงานก็มากันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาถึงบูธของคมคมโซนสองคลับกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ วันนี้ได้รับเสื้อใหม่ไซส์ M ค่ะ ใช่แล้ว นี่นะคะ โอ๊ยโอ๊ย เราต้องติด bib ค่ะ สองหนึ่งเจ็ดหก
ติด bib number ของมินและพายเสร็จแล้วนะคะ มินก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยค่ะ ใส่เสื้อ แล้วก็เดี๋ยวเรามา brief สิ่งที่เราต้องทำวันนี้นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันที่พายมาปั่นในงานปั่นจักรยานเนี่ยครั้งแรกเลยนะคะ อาจจะต้อง brief กันเยอะนิดนึง แต่ว่าก่อนที่จะออกไปนะคะ ต้องทาครีมกันแดด Sunny Day กันสักหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ แดดแรงเวอร์ร้อนตั้งแต่เช้าพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเลยนะคะ ก็ร้อนแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ สูตรกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาเหงื่อไหลเข้าตาไม่แสบตาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งของเราทาได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ไม่ว่าจะสีผิวสีไหนก็ทาได้นะคะ เพราะตัวกันแดดของเรานะคะ ไม่มีสีค่ะ ไม่ tone up หน้านะคะ ไม่ทำให้ขาววอกค่ะ
นั่นสิ พี่โย้ย เจอกันอีกแล้วนะพี่เอ
ทุกงาน อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ก็ไม่แผ่ว
ลำบากไปด้วยกันเนาะ
<laughs>
แม่งานนะคะ ผู้อาวุโสของทีมเฮ้ย ไม่ใช่ตัวความหวังของทีม
ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้ว
มันเลย
ฝากดูแลผู้ชายหนูด้วย วันนี้ ให้อยู่ในสายตาเราเพื่อที่จะ ไม่ไม่เราจะได้ไม่ต้องห่างไกล จะได้ไม่ต้องกังวลก็พยายามตามเราอยู่ใกล้ๆเราที่สุดไว้ แล้วเธอทำได้ไม่ต้องกลัวคน คนอื่นเขาปั่นแข่งแล้ว เราไม่ต้องกลัวเขามาชนเรา เรา control รถเราให้ดี แล้วก็ พยายามใช้สติฟังฟังเสียงอะไรเยอะๆแล้วถ้าเราบอกอะไรก็แบบเออว่าตรงนี้มันหลุมคือถ้าชี้อะแปลว่านี่หลุม หรือว่าแบบอะไรที่มันไม่ควรไป แต่ถ้าอย่างนี้คือขึ้นมา ขึ้นมาใกล้ๆเออถ้าชี้ก็แบบให้ระวังไอ้ตรงนั้นไว้เออร่องอะไรเงี้ย สู้ๆ มา เดี๋ยว เขาโอ้ยยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ นู่นจุดปล่อยตัว อยู่บนทางด่วนเลย อันนี้เป็นทางด่วนนครปฐมกาญจนบุรีนะคะ สามารถกลับบ้านมินได้เลย แดดอ่อนๆหรือเปล่า ยามเช้า แดดจัดเลยอะแต่ Sunny Day จะช่วยคุณได้
ถือเป็นการจัดงานปั่นครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐมเลยนะคะ ซึ่งเขารวมคนเนี่ยนักปั่นมากกว่า สามพัน คนนะคะ คือคนเยอะมากๆเลย คือการปิดทางด่วนปั่นเนี่ยมันยากมากๆนะคะ แต่อันเนี้ยเขาเปิดเพื่อให้นักปั่นได้ปั่นก่อนที่ทางด่วนเส้นนี้จะเปิดนะคะ เป็นนครปฐมกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเราก็มีโอกาสที่ดีมากที่จะได้มาปั่นบนเส้นนี้นะคะ
นิวกันตีไม่ให้พี่เจ๊ไปร้อยโล
ไปทำไปไปไปทำคือ ตอนพูดมันเท่ แต่ตอนหน้างานมันไม่เท่หรอกเชื่อดิ
ดูหน้าหลังด้วย
รอน้องมิ้นจัดงานเถอะ
ครับ พี่เจี๊ยบ
ประธานเชียร์ประธานเชียร์
พี่เจี๊ยบ
ประธานเชียร์
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบพายมาด้วย
กิโลกิโล
ห้าสิบก็พอ
โอเคไปด้วยกัน
เจ๊อุ้สวัสดีค่ะ โอ้โห ไปด้วยกันอะไรเอารถอะไรมา
โอ้ยมาจบไหนส้มก็ได้นะผู้รักอ่ะ
ฮะพี่นิวจะปิดถนนให้อีกรอบเหรอ
ได้ ค่อยมาถ่ายซีนไหนใหม่ก็ได้
ประมาณเจ็ดโมงสิบห้านาทีครับจะทำการปล่อยตัวนะฮะนักปั่น
ขวาครับ
ทยอยกันมาแบบพร้อมเพรียงแล้วค่อยๆทยอย
มาเช้าไปปั่นทีมทำไทยมาก่อน เอ วี เท่าไหร่
สี่สิบสาม
เอ วี สี่สิบสาม
นี่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ นี่พ่อมาแล้ว พี่อ๋อ พี่อ๋อ มองแต่เงา
ครับนักปั่นนะทุกท่านพร้อมนะครับผม
เราจะทำการปล่อยตัว
เติมลิฟต์แล้วหนึ่ง
กิโลนะคะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ
ปากแดงไว้ก่อน ออกตัวแล้วค่ะ โรลลิ่งสามกิโลเมตรก่อนนะคะ
พอปล่อยตัวปุ๊บนะคะ หัวลากของเรานะคะ ทีม Time Trial ของทีมคมๆนะคะ ที่เขาไปปั่นมาแล้วรอบเช้านะคะ ตอนนี้เขาวนมาเพื่อปั่น ห้าสิบ โลกับพวกเราอีกนะคะ ก็ตั้งขบวนลากกันแบบนี้เลยค่ะ ทีมเราก็รวมตัวนะคะ อยู่ด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ไปได้แค่ไหนแค่นั้น พอมินจะบอกว่าพายเนี่ยปั่นจักรยานครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะคะ ในจักรยานเสือหมอบ ซึ่งวันนี้เป็นงานแข่งครั้งแรกจริงๆไม่ใช่งานแข่งเป็นงานปั่นครั้งแรกนะคะ ของพายเลย ซึ่งเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนะคะตอนแรกเราก็ตามเขาไปก่อนนะคะ ทีมของเราก็ยังไงก็ลากดีลากนิ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ความเร็วเนี่ยตอนช่วงแรกเนี่ยก็ไป สี่สิบ อัพเลยค่ะ เราก็พยายามตามกันไปก่อนเนาะนำทีมโดยพี่อ๋อนะคะ สามีนายกสมาคมจักรยานนครปฐมนะคะ
วันนี้ทีมเราก็ตั้งขบวนนะคะ นี่ วนยาวเลย เตรียมลงมาแล้ว
ทางด่วนก็คือทางด่วนนะคะ สะพานก็จะเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งเขาจะปิดให้เราโล่งๆเลย
สะพาน ลมแรงเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็แบบว่ามีกลุ่มอื่นมารวมกับแก๊งเราด้วยแล้วค่ะ ยาวๆไป มานี่
นี่นะคะก้มมามองทีไรกามินก็ สามเก้า สี่สิบ นะคะ เป็นความเร็วที่หัวลากเขาก็นะใช้รถทีทีอ่ะ
โทษค่ะ อยากจะอยู่ใกล้อ่ะ พายยังอยู่พายยังอยู่
พอเป็นการปั่นบนเส้นทางด่วน motorway นะคะ ก็จะโล่งมากๆเลยค่ะ แล้วเส้นทางเขาก็ดีๆนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้รถวิ่งจริงนะคะ ซึ่งเราได้ปั่นเนี่ยวิวก็สวยพอใช้ได้เลยนะ
ขึ้นสะพาน ตอนนี้สิบโลแล้วค่ะ วิวก็สวยใช้ได้เลย นั่นใครน่ะ พี่ก๊อฟ เนินนิดๆ พี่ซอนเข้าเปล่า โหใหญ่มาก
ซึ่งทางด่วนเส้นนี้นะคะ ก็จะมุ่งหน้าไปกาญจนบุรีนะคะท่าม่วงบ้านมิ้นเองค่ะ
บ้านฉันเอง
เสียงลมก็อู้เลยนะคะ ก็ดูหัวลากนะคะ ก็ยังขมักเขม้นในการลากอย่างรวดเร็วนะคะ ความเร็วนี่ตอนนี้ก็ปาไปแล้ว สี่สิบสี่ นะคะ
วนขากลับแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ยี่สิบเก้าโลพายตะคริวขึ้นละ ต้องปล่อยกลุ่มไปแล้ว
มาหลุดตรงกิโลเมตรเกือบ สามสิบ แล้วนะคะ ใน เอ วี สามสิบเจ็ด กว่าเนี่ยสุดยอดแล้วค่ะ แล้วจะบอกว่าพายเนี่ยใช้ขาจานนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของมิ้นเองนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า นะคะ ก็คือซอยยิกเลย ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ ปั่นมาได้ขนาดนี้เป็นครั้งที่ หก ที่จับจักรยานเสือหมอบ และเป็นครั้งแรกที่ได้ปั่นในงานจักรยานที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ในทีมคมๆด้วยค่ะ ก็ตอนจบนะคะ เราก็จบอย่างสวยงาม ซึ่งตอนที่ปั่นกันสองคนก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ตะคริวมันตอดมากไปกว่านี้นะคะ และแดดวันนี้มันร้อนมากๆค่ะทุกคนร้อนแบบสุดๆไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ระยะทางทั้งหมด สี่สิบสาม กิโลเมตรแล้วนะคะ ก็ยังปั่นกันไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีจอดไม่มีงอแงเลยนะคะ
งอ
แต่ยอมรับว่าวันนี้ร้อนจริง ร้อนสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราปั่นกันสองคนนะคะ
สุดก็ถึงแล้วแค่สี่สิบเจ็ดโลค่ะ โอ๊ย ทำไมหนักวะ เกียร์เบา น่าจะมีกล้องหรือเปล่า มีกล้องอยู่ข้างหน้าเธอแล้ว
แม่ต้องได้มือถือ
มีโอกาสท่านนะครับ ครับผมไอ้
เก้าโมง
ประชาสัมพันธ์อยู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูเวลาก่อน
เชิญได้เลยนะครับท่านใดถ่ายรูปเชิญได้เลยครับบนเวที
บิ๊กสเปย์ก็มานะคะ
ตอนนี้ห้าสิบโลนี่
ได้ค่ะ ก็มาค่ะ
หล่นหรือหลุดหายอะไรหรือเปล่านะครับพอดีผมมีประชาชนกับกุญแจรถยนต์นะ
Age group ได้ที่ห้า นี่มารับรับได้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองในหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอเคครับเวลาทำได้ดีหมายถึงว่าเวลาเราเป๊ะเลยเวลาปล่อยตัว
ยี่สิบเจ็ดคนค่ะ
ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปนะยังไงต้องขอขอบคุณ
ส่วน ผู้หญิงทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสองมินได้ที่ยี่สิบเอ็ด
เพื่อนๆนักปั่นทุกคนนะฮะที่ทำเวลาได้ดีนะ
รุ่นสามสิบถึงสามสิบห้าได้ที่ห้า
ให้ความร่วมมือร่วมมือค่อนข้างดีมากๆนะฮะ วันข้างหน้าถ้าสองสมาคมของเราไม่ว่าจะเป็นนครปฐมกับปทุมธานี
ใช่
มีโอกาสได้จัดอย่างนี้
ถึงสามสิบ
ก็ยินดีนะครับ นะเพื่อให้เพื่อนสมาชิก หัวใจนักปั่นทั้งหลาย
ดีนะเนี่ย
ครับก็ยังมีหลาย ๆ ทีมที่ยังอยากทราบผลของพีทีที
ได้ที่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเราได้ร้อยเก้าสิบสอง
นะครับพี่ พี ที ที ตอนนี้เราเราเราได้ทั้งสามอันดับแล้วนะครับ
เอออันนี้คือผู้ชาย
ครับ
แล้วก็อันดับสามนะครับที่เข้ามาก็คือ
ผู้ชายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จักรยานมาให้ทางบูธบิ๊กสเปรย์ล้างกันนะคะ
คุณแจมแล้วก็บริษัทพิริยะประกันภัย
ล้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำ
บริษัทโกไบนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ไทย เอที บี แล้วก็กามินนะครับ
ไว้ไหนดี
แล้วก็เลสไบนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้แล้วก็มีอีกหลายๆท่าน
อ่าได้ค่ะ มีไข่ไข่ปิ้งเจ้าดังด้วยนะคะ ที่บูธคมๆค่ะไข่ปิ้งดังที่สุดในโลก นี่แล้วเขาก็แจกอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะคะพี่เอ
ค่ะข้าวยำค่ะ
ข้าวยำจากคมคม
ข้าวยำมีหมูสะเต๊ะด้วยค่ะ
หมูสะเต๊ะก็มา
หยิบได้เลยค่ะ
ตัน กินโอ้นี่ไงใส่น้ำ
กินหมูสะเต๊ะไหม
น้ำจิ้ม
กินหมูสะเต๊ะไหมลูก เอาไข่
บอกท่านแล้วนะครับ เราต้อง
ปรุงก่อน
โกไบอยู่ไหมครับมามอบรางวัลหน่อยเชิญเลยครับ อ่า น้องคนนี้นะครับอายุไม่ถึงสิบสามนะครับผู้หญิงอายุค่อนข้างน้อยแล้วตาดีด้วยทำได้ดีนะฮะของแปลกๆครับ ครับเดี๋ยวเชิญบนเวทีเลยครับ เดี๋ยวให้โกไว้นะวันนี้ก็หลวมนิดนึง
เขาก็มา สวัสดีค่ะ เอเชียไบเขาก็มา เขามาพร้อมกับเอนาลิน
ถ่ายกับน้องมินได้ไหม
ว่างว่างว่าง
หรือจะอะไรซุ้มนะ ตรงด้านด้านข้างนี่นะ
อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยแข็งแรงดินึกว่าอยู่ซ้ายที่เออมันตีกันอย่างนี้เลยเหรอ
ถ่ายด้วยเลยครับตัวนี้นะ
นะครับเชิญเลยครับ
ถ่ายให้ครับ
นี่ทุกคนกำลังกิน ของดีนครปฐมก็คือพี่ยิมนั่นเอง ร้านนี้ดังเลย
เอาแล้วน้องพายกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ที มาถ่ายเลยตอนนี้พอดี
ยอด อะไรเสร็จแล้วนะคะ ในงานก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาเอ่อจักรยานที่เราฝากบิ๊กสเปนล้างนะคะ เอากลับไปขึ้นรถกันนี่แฟนคลับเขาก็เยอะจริงๆ
นะครับผู้ชายผมจะเอาที่สามขึ้นมาก่อน นะครับ อ่าผู้ชายที่สามขึ้นมาก่อน คุณฤทธินรงค์ เดินต้นใจขึ้นมายังครับคุณฤทธินรงค์นะครับที่สาม
ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวกลางวันด้วยกันกับทีมคมๆค่ะ
เขารอกันข้างล่างแล้ว
ถึงแล้วนะคะร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านผักพิงนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นร้านที่พี่ยิ้มยิ้มเลือกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่เราไปอาบน้ำมากๆเลยนะคะ เราจะได้ฝากท้องกันที่นี่ก่อนที่จะกลับค่ะ
น้องมิ้น น้องมิ้นจะลอกคิวการมาไหม
ด้ามมันจะหนาหนากว่าค่ะด้ามใหญ่แล้วก็ใบมีดหนากว่า
สามหมุดกับสองหมุด
ใช่
อ๋อเฮ้ยรู้ได้ไง
เนี่ยสองเหลืองสองเหลือง
ไม่ว่าจะมีหั่นอาหารซอยผักซอยอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมนึกถึงมีดคมๆนะคะ คมสะใจมากนะคะ คมๆนี่ก็ในครัวเนี่ยต้องมีเลยนะคะ และอาหารที่พวกเราสั่งนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ หน้าตาดีมากๆด้วยนะคะ มีดที่ใช้หั่นสเต็กนี่ก็ต้องคมๆเท่านั้นค่ะเมื่อทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ ทางทีมคมๆโซนสองขับนะคะ ก็ขอมอบเงินสนับสนุนนะคะ สมาคมจักรยานนครปฐมนะคะ ให้ได้ไปพัฒนานะคะชมรมให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต่อต่อไปเลยนะคะ มอบให้กับท่านประธานของสมาคมนะคะ นั่นก็คือพี่ยิ้มยิ้มของเรานั่นเองนะคะ ครั้งนี้ที่นครปฐมสนุกมากค่ะ